สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก แล้ว ก็ถือว่าเดินทางมาอย่างยาวนาน แล้วเราก็มีทุกวันนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นการบันทึกเอาไว้นะ เพราะว่าช่วงกลางคืนพอดีผมคิดว่าน่าจะกลับมาไม่ทันนะครับ <coughs> แหมเปิดรายการมาเสียงก็แหบแห้งเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการบันทึกเอาไว้นะครับ ไม่ไลฟ์สด แต่ผมเองเนี่ยก็จะพยายามถ้าช่วงเวลาสี่ทุ่มเนี่ย ผมก็จะมาตอบ ในคอมเมนต์ทั้งบน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ถ้าใครมีอะไร สอบถามกันเข้ามา หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นผมจะมาตอบภายหลังอีกทีหนึ่ง โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ ไลฟ์นี้นะครับ หรือว่าบันทึกเนี่ยนะครับ เราจะพูดถึงตัว ASUS ROG Flow X สิบหก ที่สุดของ ทู in วัน Notebook สาย Gaming ได้สเปคเป็น AMD Ryzen เก้า หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอส และได้การ์ดจอตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ก็คือ ซี พี ยู น่ะกับการ์ดจอแยกเนี่ย อันนี้คือเบอร์แรงแน่นอน แล้วก็เน้นความบางเบา ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ หรือว่าร้อนน้อยนั่นเอง ได้หน้าจอ สิบหก นิ้ว จริงๆต้องบอกว่าเป็น สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็น Mini แอล อี ดี Panel ไอ พี เอส ที่ความละเอียด คิว เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็รองรับเรื่องของการทัชสกรีนด้วยนะครับ อืม อืม ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวเลยที่สุดยอดมากๆ และทาง ASUS เองเขาก็ พยายามแล้วก็หาทำ เอาเข้าจริงก็ว่ากันตามตรงเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นปีก่อนหน้านั้นที่เป็น ROG Flow X สิบสาม ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก sizing สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็พับหน้าจอได้ สามร้อยหกสิบ อย่างนี้แหละ ได้ ซี พี ยู เป็นตัว Ryzen เก้า อ่า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอส ได้การ์ดจอเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti คือเข้าใจว่าณตอนนั้นเนี่ยตัวเครื่องมันก็ slim มาก เบามาก จะยัดมากกว่านี้ก็คงจะลำบากนะครับ มาในปีนี้เขาเลยตีกรอบออกใหม่นะครับ เป็น sizing ขนาด สิบหกจุดห้า นิ้ว ชื่อว่า ROG Flow X สิบหก แต่ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมีมิติเทียบเท่านะครับ กับตัวหน้าจอ sizing สิบห้าจุดหก เลย เพราะว่าขอบหน้าจอเนี่ยบางเฉียบมากๆนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์โดยรวมของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงตอนสรุปอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมพามาดูในส่วนตัวข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บไซต์ Official อย่างเป็นทางการก่อน เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ อืม โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ยังมาในเรื่องของตัวยังโทนๆเดิมกับตัว X สิบ สิบสาม แหละครับผม เรื่องของลวดลายเรื่องของ shape นะ แต่ว่าแน่นอนว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าลวดลายฝาหลังนี่เหมือนเดิม น้ำหนักก็มากขึ้นแหละ เป็นเรื่องปกติ บานพับก็เป็นแบบสองแกนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะ ก็คือพรีเมียมแล้วก็ดูดีแน่นอน น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็บางที่ สิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร สำหรับผมนะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก เอ่อ gaming สเปคแรงเบอร์นี้นะครับ ทั้งตัว ซี พี ยู ทั้งตัวการ์ดจอ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย เออ เขาหาทำแล้วก็พยายามยัดลงมาจนได้ แล้วก็พับหน้าจอได้ รองรับการทัชสกรีนทั้งนิ้วมือ แล้วก็ตัวปากกานะครับ เป็น Convertible Gaming Challenge นะครับ Excellence in any mode อ่า พี ซี Mode พี ซี Gaming อ่า แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นอารมณ์แบบโหมด stand แหละนะครับ แต่ว่าใช้จอยสติ๊กในการเล่นแบบ Controller Based Gaming อ่า หรือว่าแบบ Chilling ก็ได้นะ แบบชิลๆ แบบใช้งานทัชสกรีนก็ทำได้ เดี๋ยวนี้เกมก็รองรับกันเยอะนะครับ แบบเกมที่มันไม่ซีเรียสมากนะครับ หรือว่า Multitasking while Gaming ก็คือต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์แยกนะครับ ต่อจอแยก หรือว่าจะต่อตัว XG Mobile ซึ่งเป็น External จี พี ยู ของทาง ASUS เองก็ทำได้ และการ์ดจอ ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ อย่าง เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกแปดห้าศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ ที ก็คือเบอร์แรงเบอร์ใหญ่เลยแหละ หรือจะใช้กับรุ่นปีก่อนหน้านะครับ ที่เป็นตัว GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ก็มีให้เลือก หมายถึงว่าเขามีให้เลือกนะ แต่ว่ามีขายเนี่ยในไทยผมไม่แน่ใจจริงๆ เออ ว่าจะมีมาเป็นแบบ optional ไหน หรือว่า bundle แบบไหนนะครับ นี่คือแบบอารมณ์เป็นลวดลายของเขาเนี่ยเป็นเวฟแหละ แล้วแบ่งเป็นสองโซนเช่นเดิมนะครับ ก็ถือว่าเรื่องของดีไซน์ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะถูกใจเลย ผมเองก็ชอบนะ มันดูแบบ ครีเอเตอร์ ก็ได้นะครับ เป็นสตรีมเมอร์ก็ได้ เกมเมอร์ก็ได้ คือแบบ มันดูไม่ฉูดฉาดจนเกินไป มันดูเรียบแต่ก็แฝงด้วยความเป็น ROG Flow อยู่เช่นเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะ ROG Flow เนี่ย ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ สิบสาม ก็เป็น Convertible นะครับ แบบ ทู in วัน พับหน้าจอได้ มีปากกา แล้วก็สเปคเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen แต่ถ้าในปีนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลย ก็คือไม่ใช่ปีนี้สิ ช่วงปีนี้แล้วกันนะครับ จะเป็น ROG Flow Z สิบสาม เข้าใจว่า Exclusive เฉพาะ Intel ถ้าเป็น X จะเป็น เอ เอ็ม ดี ถ้าเป็น Z นะครับ จะเป็น Intel และตอนนี้ก็มาแล้วตัว เอ็กซ์ สิบหก ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen และไม่แน่อนาคตอาจจะมีตัว Z สิบหก ที่เป็นแท็บเล็ต ที่เป็น gaming ตัวใหญ่นะครับ แบบ detachable ถอดคีย์บอร์ดได้ออกมาก็ได้ คล้ายๆอารมณ์กับตัวพวก Mothership ถ้าใครเคยเห็นนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า เรื่องของตัวสเปคเองนะครับ Ryzen เก้า หกเก้าศูนย์ ศูนย์ เอช เอช แปด Core สิบหก Thread นะครับ เทคโนโลยี หก นาโนเมตร Zen สาม พัท ทำงานแบบเรียกว่าจัดเต็มเลยที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ผมว่าเรื่องของความแรงเนี่ยมันทะยานความต้องการพื้นฐานของเราไปไกลมากๆแล้วนะครับ หรือว่าแม้แต่ในการเล่นเกมผมเองก็คิดว่า โคตรจะเหลือเฟือว่าตามตรงอะนะ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอแยกก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แน่นอนว่าเป็น แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ มีค่า ที จี พี เนี่ยอยู่ที่สูงสุดอะนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็จะมีรุ่นรองลงมานะครับ ก็จะมีทั้งตัว สามศูนย์หกศูนย์ หรือว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ผมดูจาก อ่า Data Sheet ของเขานะ เขาบอกว่าทุกตัวมีค่า ที จี พี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ทั้งหมดเลย ก็คือทุกตัว โอ ซี ได้นะครับ ได้แรมนะครับ แบบ ดี ดี อาร์ ห้า สี่พันแปดร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ อืม สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์สินะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ เรียกว่า bus แรมสูงนะครับ เป็น เอส โอ ดิม แรมด้วย ขนาด สิบหก กิกนะครับ สามสิบสอง กิก เออ มี Must Switch นะครับ แน่นอนสามารถใช้งานเฉพาะการ์ดจอ การ์ดจอแยกได้ สามารถบังคับใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัว Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ แบบ พี ซี ไอ อี Gen สี่ แล้ว ความจุสูงสุด สอง เทราไบต์ด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องของการรองรับนะครับ ตัว XG Mobile ด้วย ที่เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ หกแปดห้าศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ ที เรียกว่าเป็นการ์ดจอแยกของจริงอะนะ แยกออกจากตัวเครื่องไปเลย แต่เราก็สามารถเชื่อมต่อมาทางตัวพอร์ต เอ็กซ์ จี พิเศษได้นะครับ อืม โอเค อ๋อ เนี่ยก็ ผมก็แอบ stun เมื่อกี้นี่อยู่นะ ผมก็ว่ามันไม่แน่นอนมันต้องเป็นแบบไอ้ bus แรมเนี่ยมันต้องเมกะเฮิร์ตซ์ไง ทำไมเป็นเฮิร์ตซ์ผมก็ เอ๊ะ หรือว่าเราจำผิดวะ ไม่สิ เมกะเฮิร์ตซ์สิ นะครับ มันต้องแบบระดับเมกะนะครับ ช่างมันเถอะครับไปทำผิดนิดหน่อย ตัว GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ เรื่องของระบบระบายความร้อน เป็นไงบ้าง อ๋อ พัดลม สาม ตัว heat pipe กี่เส้นวะเนี่ย เพียบเลย เอาว่าเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว Thermo ที่เป็น Liquid Metal ด้วย ช่วยนำพาความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู ได้เป็นอย่างดีนะครับ อืม ดูดีนะ ปึ๊บ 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 อ่า ดูดลมเย็นเข้ามาแล้วก็เป่าลมร้อนออกไป จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย ตัวซิงค์นะครับ คือยาวเป็นพืชเลย ออกทางด้านหลังหนึ่ง ออกทางด้านหลังเนี่ยคือหนึ่งแถวยาว แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งช่องด้วยกัน สบายแหละ ผมว่าเอาอยู่แล้ว แล้วก็นี่คือภายในของเขา อ๋อ มีตัวเขาเรียก Pulsar Heatsink ป่ะ Pulsar Heatsink ก็คือตัวที่เป็น เอ่อ ทั้งแท่งแหละนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นตัวที่แบบที่เป่าลมร้อนออกทั้งด้านหลังทั้งหมดเนี่ย มีเรื่องของ dust filter กันฝุ่นด้วยนะ heat pipe ห้าเส้น แต่ว่าพาดผ่านกันแบบยุบยับไปหมดเลย พัดลมสามตัวนะครับ Liquid Metal ที่ ซี พี ยู เออ ประมาณนี้ เอ๊ะ ทำดีนะ ตรงนี้ผมชอบนะ เห็นภาพชัดดี อืม มีกันฝุ่น Arc Flow Fan ก็คือพัดลมแบบครีบบางพิเศษ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ทำงานได้เงียบด้วย แล้วก็นำพาความเย็น แล้วก็เป่าลมร้อนได้ดีด้วย เฮ้ย ฟีเจอร์แน่นๆ สมกับเป็นโน้ตบุ๊กแบบตัว High End ที่เป็น ทู in วัน นะครับ อืม ต่อมาตัวหน้าจอ หน้าจอนี่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเป็น Mini แอล อี ดี Panel นะครับ ก็คือ Backlight เนี่ยเป็น Mini แอล อี ดี นะครับทำให้ในการแสดงสีสันเนี่ยผมบอกเลยว่าเทียบเท่ากับ โอ แอล อี ดี ก็ว่าได้นะ แต่ว่าก็ยังเป็น Panel ที่เป็น ไอ พี เอส อยู่นั่นเองนะครับ ก็คือแน่นอนเรื่องของขอบเขตสีขั้นสูง ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ratio สิบหกต่อสิบ นะครับ ความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย nits เลยนะ สว่างมาก ๆ ตัว Peak Back Brightness นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็น คิว เอช ดี สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ผมว่าความละเอียดแบบ สองจุดห้า เค เนี่ยกำลังดีนะสำหรับผมผมชอบนะ ในการเล่นเกมผมว่ากำลังพอดีเลย แล้วก็ ratio เนี่ยเป็น สิบหกต่อสิบ ด้วย ของอร่อยของโปรดผมเลย ผมชอบหน้าจอ sizing แบบนี้มากในการเล่นเกมนะครับ รองรับไปถึง เอช ดี อาร์ พัน นี่แหละคือข้อดีของตัวที่เป็น Mini แอล อี ดี แล้วก็เป็นขั้นสูงด้วย กระจก Gorilla Glass สาม นะครับ รองรับเรื่องของรอยขีดข่วน ทัชสกรีน หรือว่าตัวปากกาที่เขาให้มาแหละนะครับ Nebula Display เออ จริงๆเขามีจะมีชื่อว่านี้ Nebula Dis Nebula เอช ดี อาร์ Display เป็นชื่อเทคโนโลยีของเขาที่อัดแน่นด้วยหลายอย่างด้วยกัน เออ ทั้งตัว Mini แอล อี ดี นะครับ หรือว่าหลายๆอย่างจนกลายเป็น Nebula เอช ดี อาร์ Display ก็คือมาตรฐานของเขาชื่อทางการตลาดของเขานะ เทพจริงๆ ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบ อาร์ จี บี แบบ One Zone นะครับ ก็คือปรับไฟปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลย สำหรับผมเองก็อาจจะไม่ใช่แบบ per key ไม่ใช่อาจจะเป็นแบบเป็น สี่ โซนอะไร ผมว่าผมเองก็แฮปปี้ดีนะนะครับ อืม แล้วก็รองรับเรื่องของตัวปากกานะครับ Wireless Gamepad Compatible อ่า เรียกว่าเรื่องของฟีเจอร์ Gaming ก็จัดเต็มแหละ เรื่องของการคำสั่ง เรียกว่า Input ข้อมูลลงไปนะครับ อืม มี Distance Key เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร มี Hot Key ด้านบน N Key Lower กดรัวๆ ย้ำๆได้แน่นอน เอาว่าคีย์บอร์ดก็ดีตามสไตล์ของ อาร์ โอ จี อยู่แล้วนะครับ ที่เป็น อาร์ โอ จี ขั้นสูงเลยนะ อืม Dolby Atmos ลำโพง สี่ ตัวนะครับ มีระบบตัดเสียงไมโครโฟนด้วย เอาว่าเสียงดี เสียงกระหึ่ม เสียงดังแน่นอน ไม่ว่าจะใช้งานโหมดไหนก็ตามนะครับ แบบ multi mode นี่ไง ลำโพง สี่ ตัวติดตั้งไว้ด้านหน้านะครับ มีกล้องนะครับ ที่มีลด noise ได้ ลำโพง อ่า ไมโครโฟน สาม ตัวนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ เออ แล้วก็เป็นระบบ ไอ อาร์ Camera นะ คือเราเนี่ยก็สามารถสแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้งานได้นะครับ อืม แน่นอนน้ำหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม บางก็ สิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร โอ้ พกพาสบายอยู่แล้วนะครับ Fast Charging นะครับ รองรับ Type C อยู่แล้วนะนะครับ Wi-Fi หก อี นะครับ แบบ สองคูณสอง แล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อเองก็ถือว่าครบครันนะครับ ผมขอขยายให้ดูนิดนึง ไล่จากด้านขวาก่อนละกันนะครับ Micro เอส ดี Card Reader อ่ะก็มีช่องแค่นี้มั้งเลยใส่มาเป็นแค่ Micro ไม่ใช่ เอส ดี card นะครับ แต่ถ้าได้ เอส ดี นี่คือแบบ love love เลย ด้านล่างสุดจะเป็นปุ่ม power นะครับ ก็ตามสไตล์ของเรียกว่าโน้ตบุ๊กแบบ ทู in วัน แหละ ส่วนมากชอบนิยมติดไว้ข้างตัวเครื่อง ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ สามจุดสอง Type A สองช่องด้วยกัน ตรงนี้ด้านขวา ก็ยังมี Type A มาให้อยู่ถึง สอง ช่องนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นตัว ดี ซี Jack ก็คือช่องต่ออะแดปเตอร์แหละนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C นะครับ สอง ช่อง ทำงานแบบ Full Function โอนถ่ายข้อมูลได้ ต่อหน้าจอแยกได้ แล้วก็ชาร์จไฟได้ แต่ก็แอบเสียดาย มันยังไม่ใช่แบบ ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ นะครับ นิดนึง นิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Exclusive Interface นะครับ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ Express นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าไว้เชื่อมต่อกับตัว XG Mobile โดยเฉพาะ จะเป็นพอร์ตพิเศษที่มันแบบพ่วงเข้ามาด้วยกัน แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัว ยู เอส บี สามจุดสอง Type C เอาไว้หนึ่งช่องด้วย ทำให้สรุปแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัว Type C เนี่ยคือ สอง ช่องด้วยกันนะ อ่า แล้วก็ปิดท้ายนะครับ จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์แบบ Combo Jack สามจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง อืม ก็ถือว่าดี แน่นอนนะครับ Armory Case ไว้ปรับแต่งการใช้งานต่างๆ ดีอยู่แล้ว ปรับ Master Switch อะไรก็ตรงนี้ ปรับ Scenario Profile นะครับ อะไรก็ต่างๆก็อยู่นี้แหละนะครับ แล้วก็นี่คือ Accessory ของเขาแม่หล่อขั้นเทพกันไปเลยนะ อ่า แล้วก็นี่คือตัวสเปคของเขาโดยละเอียดนะว่า โอเคแหละ เขาจะมีแบ่งเป็นง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นตัว ซี พี ยู เนี่ยเขาว่าก็คือใช้เบอร์เดียวกันหมดเลย เป็น Ryzen เก้า หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอส นะครับ แต่ว่าตัวการ์ดจอเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม รุ่นด้วยกัน ทั้งตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti สามศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ แน่นอนว่านะครับ เรื่องของความแรงนะครับ ก็ต้องยกให้ตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อยู่แล้ว ตามสเปคแหละ แล้วก็ทุกตัวคาดว่าคงจะเป็น อาจจะเป็นตัวเรียกว่าอาจจะเป็น Max P หรือว่า Max Q นะครับ ถ้าอย่างตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย Ti ผมว่าเป็น Max Q แหละ เพราะว่าด้วยกำลังไฟหรือว่าด้วยเงื่อนไขต่างๆนั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ ของเขา Nebula Display ก็คือทุกตัวเหมือนกันหมดเลย คิว เอช ดี Plus สิบหกต่อสิบ นะครับ ดี ซี ไอ พี สาม ทัชสกรีนได้ หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ Mini แอล อี ดี แรม นะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ ผมว่าขายจริงอาจจะเป็น สิบหก แหละ เริ่มต้นนะเป็น สิบหก สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ เอส เอส ดี นะครับ ความจุสูงสุดก็คือ สอง เทราไบต์ พอร์ตเชื่อมต่อ ทัชแพด คีย์บอร์ด กล้อง อ่ะ กล้องเนี่ยผมยังแอบเสียดายนิดนึงนะ มาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ กล้องเว็บแคมอ่ะ น่าจะเป็น Full เอช ดี แล้วอ่ะ อันนี้เป็น เจ็ดร้อยสิบ พี อยู่เลยอ่ะ แอบเสียดายนิดนึงนะ ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos Smart Amp นะครับ ไมโครโฟน สาม ตัว ตัดเสียงได้ เอ ไอ Wi-Fi หก อี นะครับ สองคูณสอง แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง แบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์ฮาว ก็คาดว่าใช้งานได้ทั้งวันแหละ น้ำหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ความบางอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร หรือว่า หนึ่งจุดเก้าสี่ เซนติเมตร ก็ได้นะครับ พามาดูวิดีโอกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปสรุปกันอีกทีหนึ่งก็สวยงามนะ ผมเองก็ชอบนะ มันเรียบดี แต่ว่าดูดีมากๆ ดูพรีเมียมมากๆทำแบบอลังการแล้วก็เวอร์ดี แต่ผมชอบนะเป็นไง เจ๋งปะนะครับ ก็ถือว่าเป็นนุกอีกหนึ่งเครื่องเลยที่ เอ่อ ASUS เนี่ยเขาหาทำกับทาง <laughs> เอ เอ็ม ดี อีกแล้วนะ อ่า แล้วก็จะมีภาพ นี่คือภาพที่แบบ เออ นี่ไง ใช้งานแบบมัลติโหมดของเขานะครับ พับจอกลางจอไปมา ภาพเดียวนี่ก็เห็นความชัดดีว่า หนึ่งเครื่องมันทำได้หมดเลย อารมณ์แบบร่างแยกพันเงาปะ ใครทันมั่ง ทันแหละนะครับ <laughs> นารูโตะต้องทันสิก็คือเหมือนกับมีเครื่องเดียวนี่แหละ แต่ว่าโชว์ดูว่ามีมัลติโหมดหลายๆอย่าง เวลาพับจอไปมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็นี่คือนะครับสรุปของเขา แล้วผมก็จะมาสรุปราคาให้ฟังด้วย โดยที่ผมคาดการณ์นะ เอาตัวแรกก่อนนะครับ ตัว Ryzen เก้า นี่แหละ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น R อ่ะ ซี พี ยู เป็น Ryzen เก้า นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อาจจะได้แรมมา สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย ราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเปลี่ยนแค่ตัวการ์ดจอกับตัวแรมนะครับ ซี พี ยู เบอร์เดิม เป็นการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แรมก็เป็น สามสิบสอง กิก อาจจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัวการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ก็ราคาก็อาจจะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ อันนี้คือประมาณราคาคร่าวๆนะ พยายามดูจากเมืองนอกเมืองนาว่าเขาคาดการณ์ราคากันที่เท่าไหร่ หรือว่าเมืองนอกเขาคิดราคากันยังไง เออ ก็คาดว่าอาจจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอเปิดตัวในไทยอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมเอามาเหมือนกับอารมณ์เล่าข่าวให้ฟังก่อน ว่าเดี๋ยวจะมีตัวใหม่นี้มานะ ถ้าใครต้องการสุดยอดโน้ตบุ๊ก gaming สักเครื่องหนึ่งที่พับหน้าจอได้ สเปคแรงลื่นเหลือกินเหลือใช้ได้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี ตัวใหม่ แล้วก็การ์ดจอ NVIDIA GeForce ตัวใหม่ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถามว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แน่นอน มาทรงนี้ก็ต้องมาก่อน มาก่อน อาร์ ที เอ็กซ์ อ่า ตัว สี่สิบ Series เปิดตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาทัน เพราะมันเพิ่งเปิดตัว global เนี่ยไปเมื่อ เมื่อวันก่อน เลยไม่แน่ใจว่าจะมาไทยช่วงไหน อาจจะมาเดือน ไม่ใช่ คงเดือนหกนี้ไม่ทันน่ะ คิดว่านะ อาจจะมาเป็นเดือนเก้าอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นไปได้ อืม โอเค แล้วก็นี่คือสรุปโดยรวมของเขา พับหน้าจอได้ สามหกศูนย์ นะครับ หน้าจอ Sizing สิบหกต่อสิบ นะครับ Mini แอล อี ดี Gorilla Glass Touchscreen ได้ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิช สามารถทำ Local Dimming ได้นะครับ ทำให้ในการแสดงโทนมืด โทนสว่างเนี่ยดีกว่าที่เป็น Panel ไอ พี เอส ปกติที่เป็น Backlight ตามขอบจอนะครับ เอช ดี อาร์ พัน ความบาง สิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร เบา สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ แบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์ฮาว ก็ไม่ได้บอกว่าใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะ แต่คาดว่าก็น่าจะทั้งวันนะครับ ชาร์จ Type C ได้นะครับ รองรับตัวกล้อง ไอ อาร์ Camera นะครับ ระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos Dolby Vision นะครับ เรื่องของตัวหน้าจอด้วย เรื่องของการรองรับตัว XG Mobile นะครับ แล้วก็ระบบความร้อนนะครับ Intelligent Cooling แบบ Pulsar Heatsink เออ Force อ่านว่าอะไร Force Force นะครับ Technology with Pulsar Heatsink พัดลม สาม ตัว มี Liquid Metal นะครับ มี แรมเป็น ดี ดี อาร์ ห้า อันนี้ปกติอยู่แล้วเนาะ โดยรวมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว ASUS นะครับ ROG Flow X สิบหก ตัวใหม่ที่คาดว่ากำลังจะมา เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปหลายคนถ้าอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ขั้น High End สเปคจัดเต็มงบก็คืออยู่ที่ประมาณหก ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นขึ้นไปเนี่ย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลย เพราะว่า multi-mode มันก็ใช้งานได้หลายอย่างเนาะ แบบเป็นแท็บเล็ตแบบนี้สมมุตินะ เป็นแท็บเล็ตแบบนี้นะครับ พับหน้าจออะไรเงี้ย แล้วก็ใช้จอยเล่นอ่ะ เฮ้ย ผมว่ามันเจ๋งนะ บางเกมที่เราเล่นอ่ะ มันดูแบบไม่มีอะไรมากั้นดีอ่ะ ไม่ต้องมีคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมากั้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไงไว้คอยอัปเดตกันอีกทีนึงว่าจะมาเมื่อไหร่และขายในไทยกันกี่บาทนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือว่าถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งท้ายเอาไว้ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับไลฟ์นี้การบันทึกนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันถัดไปเวลาสี่ทุ่มตรงเหมือนเดิม สี่ทุ่มขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ